สวัสดีครับ ชอชัยนะไก่ชนครับ ก่อนอื่นก็กราบคุณกราบขอบคุณพี่น้องที่รักไก่ชนทุกท่านนะครับ ที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมนะครับ ก็ขอบคุณจากใจครับผม ก็วันนี้ มีเพื่อนๆ มีเพื่อนๆคอมเมนต์มานะครับ อยากติดตามไก่ที่ ผมเก็บได้จากท้องนามานะครับ เจ้ากาหลงนะครับ ตั้งชื่อเจ้ากาหลงนะครับ เป็นตัวผู้นะครับ เป็นตัวผู้ เป็นตัวผู้ครับ เจ้ากาหลงก็คือ เริ่มต้นนะครับ จากคลิปที่แล้วที่ว่าผมไปเก็บมาก็ ออกไปนาครับ ไปเจอเขาอยู่ทุ่งนานะครับ ไปเจอเขาอยู่กลางทุ่งนา ถ้าเราไม่เจอเขาก็วันนั้นก็คงจะไม่เหลือแล้วครับ ก็คงจะ ไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ เพราะว่า น่าจะโดนเหยี่ยวเหยี่ยวฉกมานะครับ แต่สายเลือดเขาไม่รู้ว่าเป็นไก่อะไรนะครับ แต่เราก็เอาเข้ามาแล้วก็เลี้ยงดูให้ดีที่สุดนะครับ นั่นแหละเพื่อนๆก็คือว่าได้มาจากท้องนา ปัจจุบันก็มีเพื่อนๆคอมเมนต์มาว่า ติดตามเจ้ากาหลงอยู่ อยากรู้ว่าอัปเดตเจ้ากาหลงให้ดูหน่อยครับ นี่แหละครับ นี่ครับเจ้ากาหลงครับผม นี่เป็นตัวผู้ครับ เป็นตัวผู้ เป็นตัวผู้ครับนี่เจ้ากาหลงครับ โตแล้วครับ โตแล้ว แต่ไม่รู้ว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ แต่เราไม่ต้องไปสนใจนะครับ เราช่วยชีวิตเขา เราช่วยชีวิตเขา เราช่วยชีวิตเขามาจากท้องนา เราก็ต้องเลี้ยงเขาให้ดีที่สุดนะครับ ก็คือว่า เขาก็มี ชีวิตจิตใจเหมือนกันกับเรานะครับเนาะ เราที่เก็บมาได้นี่ ตั้งแต่ลูกเจี๊ยบครับ ตั้งแต่ลูกเจี๊ยบตอนนี้เป็นนี่แหละครับ สมบูรณ์มากครับ นี่แหละครับ ไก่ตัวนี้ผมจะพูดอะไรให้ฟังอีกอย่างหนึ่งไก่ตัวนี้ผมบอกเลยว่า ค้ำคูณมากครับ ค้ำคูณมาก ค้ำคูณเพราะอะไรรู้ไหมครับ พอดีตอนนี้เขาเลี้ยงน้องนะครับ ตอนนี้เขาเลี้ยงน้อง ซึ่งเป็นคนละสายเลือดกับเขา ซึ่งเป็นคนละสายเลือดกับเขาเลยครับ เพราะว่าพอดี มันมีแม่ไก่ผมตัวหนึ่ง ที่ผมเพาะไว้เป็นไก่สายเลือดผมนี่แหละ แล้วก็ครอบสุ่มไว้ พอดีตัวแม่เจออุบัติเหตุครับ หมาสุนัขเข้ามากัดครับ ไปเสียชีวิตนะครับ แล้วก็มีลูกอยู่สามตัว ผมใช้ ผมก็ใช้วิธีกกไฟนะครับ ลูก ลูกเล็ก ก็กกไฟไว้ แต่เจ้ากาหลงก็ไปวนอยู่ในอยู่ใน อยู่ในล็อกที่เขาเขาจะได้กินอาหารกับน้องมั่งอะไรมั่งอย่างนี้นะครับ แล้วความผูกพัน มันก็เลยเกิดขึ้นนะครับ ผมจะพูดให้ฟังนะครับ ความผูกพันของเขา มันก็เลยเกิดขึ้น พอปล่อยไก่ ลูกไก่ชุด สี่ตัวนั้นออกมานะครับ ปล่อยลูกเล็กออกมา แต่เขาก็ยังเล็กกว่าเจ้ากาหลงนะครับ ตอนนี้เจ้ากาหลงเป็นตัวตัวคนเป็นตัวเลี้ยงนะครับ เป็นตัวเลี้ยงน้อง นั่นแหละครับ ผมถึงบอกว่าไก่ตัวนี้ค้ำคูณมากครับ ค้ำคูณมาก คือเลี้ยง เลี้ยงน้องครับ เลี้ยงน้องอยู่สี่ตัวครับ ตอนนี้ ซึ่งจับมาเวลานอนเนี่ยเขาจะเรียก เขาจะทำหน้าที่เหมือนแม่ทุกอย่างเลยครับ เจ้ากาหลงครับ นี่แหละครับ ผมบอกเลยว่า ไก่ตัวนี้ จะอยู่กับผมไป จนจะ ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่จะอยู่กับผมตลอดไปครับไก่ตัวนี้ ค้ำคูณครับค้ำคูณจริงๆเขาเลี้ยงน้องครับเขาเลี้ยงน้องทุกวันนี้น้องเขาอ้วนตุอ้วนตุ้ยเลยครับเขาเคลียร์ ทำหน้าที่เหมือนแม่ทำหน้าที่เหมือนพี่ครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่เจ้ากาหลงที่ผมเก็บได้มาจากท้องนามีเพื่อนๆที่คอมเมนต์มาอยากติดตามนะครับก็นี่แหละครับเอามาให้ดูแล้วนะครับนะ นี่แหละครับเจ้ากาหลงครับตั้งชื่อเจ้ากาหลงครับ นั่นแหละ ไก่ตัวนี้ตอนนี้เลี้ยงน้องอยู่สี่ตัวนะครับ นั่นแหละครับ นะครับเพื่อนๆก็คือว่า มัน ไม่รู้นะครับเป็นความสุขทางใจครับเป็นความสุขทางใจไม่รู้ว่า ถึงไม่ใช่สายเลือดไก่ชนก็แล้วแต่ แต่มันเป็นความสุขทางใจเขาเราช่วยเขามาแล้วก็เป็นความสุขทางใจ เราก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุดนั่นครับ น้องๆเขามาหาเราจิ๊บๆอยู่ข้างๆนะครับ นะครับ อ่าขออนุญาตปล่อยไปก่อนนะครับ ไปไปไปลูกไป นี่นะครับ เขาจะเป็นไก่อยู่กับ คือเราเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กเขาจะอยู่กับคนมาตลอด เดี๋ยวทีนี้เขาก็เลยติดติดคนนะครับแต่ทุกวันนี้จะไม่ค่อยกล้าเข้าใกล้แล้วครับเพราะว่า เขาเลี้ยงน้องเขาจะพาน้องเขาไปหากินหาอะไรนะครับตามธรรมชาติของเขา นั่นแหละครับ ก็อัปเดตให้ดูแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับที่คอมเมนต์มาอัปเดตเจ้ากาหลงให้ดูแล้วนะครับ ก็ สุดท้ายก็ขอบคุณจากใจนะครับขอบคุณจากใจ ที่กดไลค์กดคอมเมนต์ให้ผมนะครับขอบคุณครับ